ต้องวันนี้ก็กว่ากินไปของแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะมีนัดกับท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะว่าสิมาทายการเฮ็ดเพาะเชื้อเห็ดฟางของยายบวยสามียายบวยให้เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดแนวใดแหน่เพิ่งว่างค่ะช่วงบ่ายๆค่ำๆแหน่ไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องมันฮ้อน ตอนนี้มาฮ้อนแล้วค่ะพี่น้องนี่
นะนี่แหละครับวิธีการเฮ็ดก้อนเชื้อเห็ดฟาง
ก้อนเชื้อเห็ด
โดยวัตถุดิบ
อันนี้คือ
ฟางข้าว
ฟางข้าวสับ
ต่อเฟืองนั่นแหละครับพี่น้อง ต่อเฟืองนี่บ่แม่นเฟืองอัดครับ
เก็บจัก
อ๋อเฟือง
อันนี้คือต่อเฟือง
ตัวของเขา
เอามาสับแล้วก็เอาไปเฮ็ดจังไดนี่
มาน้ำก่อน
ครับ
อ่า
มาน้ำจากมือจากคืน
ครับ กะอัตราการไอ้ เฮ็ดเชื้อเห็ดนี่เนาะครับเฟี้ยงนะ เฟี้ยงแห้งนะครับเฟี้ยงแห้งนี่กิโลหนึ่งนะครับเนาะ
อ๋อประมาณกิโลนึง
อัตราน้ำที่ผสมกับ น้ำ20 ลิตร
อ๋อน้ำ
แล้วก็EM แก้วหนึ่ง
อืม
EM
ขี้งัวหรือขี้ควายก็ได้ปุ๋ยคอกเขานี่ครับขี้มูลแหน่กำหนึ่ง
อืม
แล้วก็เททุกอย่างลงในถังคนให้มันเข้ากัน แล้วเขาเอาเฟี้ยงโลนึงอัน
มาใส่น้ำ
แช่น้ำไว้คืนหนึ่ง
อ๋อ
คันเขาสิเฮ็ดหลายก็หั่น2
คืนหนึ่ง
โล 3 โลเขาก็เพิ่มอัตราส่วนขึ้นไป
อืม
เขา แช่ ฟางไว้แล้วคืนหนึ่งเขาก็ออกมาพักไว้มันสะเด็ดน้ำ
อืม อ๋อ
สะเด็ดน้ำแล้วก็
เอา ออกจากน้ำ
แม่นเอาออกมาพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำซะก่อน
เฟืองกิโลหนึ่งนี่สามารถเฮ็ดได้จักก้อน
ก็
ได้ประมาณ
7 ถึง 8 ก้อน
เฟืองแห้งเนาะ
เฟืองแห้งครับ
แม่นมันก็สิหลายเติบพู้นล่ะครับเพราะมันเบา
บอก
นี่ครับเอาทุกขั้นตอนเลยเด้นี่พี่น้อง
ทุกขั้นตอนครับผมละเอียดครับ
อาจแม่นครับรายละเอียดแบบอันนี้คือเฮ็ดแบบอัน เฮ็ดแบบหยังล่ะเฮ็ดแบบบ้านๆภูมิปัญญาชาวบ้านเฮาแหม
เฮ็ดชุ่มประชาชาวบ้าน
แม่น
เฮ็ด ผมบอกละเอียดเลยบ่มีกักครับผม
ครับนี
แบ่ง่ปันความรู้กันครับผม
แม่น เดี๋ยวสิบอกเดี๋ยวสิให้มึง ยัดถุงอีกเทื่อหนึ่ง อ๋อ
หลังจากที่เรา เอามาพักไว้มันสะเด็ดน้ำแล้วเราก็สับครับผมสับ จักตอนซ้ำนี่แหละครับจักคาขอมือนี่
อืมอ๋อเฮาจะฟ้าวสับ
ครับผมเอามาพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำสักก่อน
เอาแช่น้ำเลยต่อเฟืองเฮาเดี๋ยวแช่น้ำทั้งต่อเลยเพราะถ้าเฮาเอาขึ้นมาจากน้ำแล้วให้มันสะเด็ดน้ำแล้วเฮาจังมาฟัก
อ๋อ
แม่น
มาสับนี่แหละครับสับกับนี่ละประมาณนี้แหละครับพี่น้องประมาณ
แม่นแม่น ขอมือหนึ่งนี่ครับขอมือหนึ่งสับเลยขอมือหนึ่ง
แม่น นี่ แม่นนี่ประมาณข้อมือน้อยก็ได้คือกัน
น้อยกว่าก็แห้งดีครับ
นี่ ประมาณนี้ครับ นี่ละประมาณนี้ละก็สับแบบ สับหยาบล่ะพี่น้อง
ครับหยาบครับหยาบ
แม่นเว้าง่ายๆสับหยาบๆ
หลังจากที่เราสับ เรียบร้อยแล้ว
มีหยังผสมแหน่บัดนี้
บาดส่วนผสมของมันอีกเป็นนึงก็คือเฮาสับเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
เดี๋ยว เฮายัดถุงก่อน เอออันนั้นเดี๋ยวใจเย็นๆ
บ่นี่เขาสิมัดก่อนเขาผสมแล้วได้
บ่ท่านอันนี้เขาผสมได้นี่
โอ้ผสมแล้วติ
เออ
เออ
เอาต่อสั่นต่อ
เอา
อ้าวใส่หยัง
เอาพอแต่เฮาสับแล้ว
ผสม
พอแต่เฮาสับเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับเฮาก็เอาห้ำกำหนึง
ห้ำอ่อน
ห้ำอ่อนห้ำแก่ก็ได้ครับกำหนึงต่ออันเพียงที่เฮากิโลนึง
อ๋อ กิโลหนึ่ง
ครับถ้า2 กิโลเฮาก็ใส่2กำ
อ๋อกิโลละกำ
แม่นครับ
ห้ำเด้อพี่น้องห้ำรำ
เฮาห้ำห้วยแล้วก็คลุกเข้าให้มันเข้าๆกัน แล้วก็ยัดใส่สอบมัดไว้3คืนแบบนั้นครับผมนั่น
อ๋อ
กรอกใส่สอบมัดปากไว้3คืน
นี่ อ๋อเอาไว้ในกระสอบนี่สามคืน
แม่นครับ
อ๋อ เฮาคุกล่ำแม่นบ่
แม่นคลุกห้ำเรียบร้อยแล้วเขาก็เอา หลังจากเขามักครบ3คืนปึ๊บ เขาก็เปิดกระสอบมากรอกบัดนี้เขาสิกรอกปึ๊บปั๊บบ่ได้เขาต้องเช็คเบิ่งว่าความชื้นของเขาพอดีบ่
ก็คือเฮากำมึง
ครับผมกำเบิ่ง
นี่ กำ
วิธีเช็คความชื้นอยู่ประมาณ 60% สิพอดีครับผม
แม่น
เขาเช็คเบิ่งนี่ครับกำ
ถ้าเฮากำปึ๊บ
ปึ๊บ
ถ้ามันมีน้ำออก
วางไว้
ติดมือนี่ก็แสดงว่ามันยังชื้นอยู่
น้ำสิมีนิดหน่อยครับติดน้ำงามือคันเฮากำปึ๊บแน่นๆไหลตัวของมันน้ำงามือนี่ใส่บ่ได้ครับผม
น้ำติดมือแม่น นี่เป็นชิ้น
อืม
โอเค เอานี่ครับยัด
นี่มาฮอดขั้นตอนการกรอกครับผม
วิธีการอัดก้อน
อัดก่อนนะ
การกรอกลงถุง
อัดก้อนนี่แน่นแน่นประมาณใดหรือว่าพอสมควร
ก้อน
แน่น
อันนี้แล้วแต่เฮาครับแน่นก็เดินคือเก่าเสียมัน
แม่น
แต่ว่าอยากให้มันเดินเร็วก็หลวมๆ
แม่น ถ้าเป็นก้อนเชื้อขายนี่เพิ่นสิมีหยังแหน่ก็ใบสำสา มีนุน
มัน เฮ็ดได้หลายสูตรครับ
มันมีหลายอย่างครับมีหลายอย่างแต่ว่าอันนี้เป็นแบ
กากถั่วเขียวกากมัน
บภูมิปัญญาชาวบ้าน
ได้เบิดครับ
เอาฟังเอาเด้อพี่น้องนี่
ใส่นุ่นใส่งูได้เบิดเลย
เฮ็ดได้ผลอีหลีเด้นี่ อันนี้เขาสามารถซื้อไสได้นี่จุกมันนี่
อยู่ท้องตลาดน้ำร้านเกษตรไม่ขายครับผม
มีขายครับแมน
คันเฮาบ่อยากซื้อก็เศษวัสดุเหลือใส่เฮาครับผมคือจังขวดเป๊ปซี่นั่นเฮาปาดเอา
ปากขวด
ขวด
ฝามันครับ
ปากขวดครับ
ขวดน้ำ
ปาดฝาขวดก็ได้ครับผม
แมนปากขวดน้ำนี่ล่ะ
นี่
อ๋อ
แล้วก็ยางมัดไว้พี่น้อง
จ้ะ แล้วก็เอาจุกมาใส่
อืม
สำลีอุดปึ๊บ
นี่
สำลีอุดปุ๊บ
โอ้ซีเอาอัดต่ออัดต่อ
ตัวนี้
ครับผมตัวนี้
อันนี้เป็นถุงหยังถุงแกงหรือถุงหยัง
ถุงจีบ
ผู้ดอกบานนั่นว่า
อ๋อเขาเอิ้นถุงจีบ
ถุงจีบ7 คูณ 11จ้ะ
เป็นดอกอะไรกัน
อ๋อจีบ 7คูณ 11
ดอกนี่สิบานแล้ว
ถุงจีบ7 คูณ 11พะนะพี่น้องอันนี้คือเป็นสูตรเบื้องต้นเด้อพี่น้องคืออัตราส่วนนี่คือเฟือง1กิโลน้ำ20ลิตร
ถ้าฟังบ่ทันก็รีเพย์ฟังเอาเด้อพี่น้อง
EM
EM อีก EM เท่าไรก็ เดี๋ยวจังย้อนฟังเอา
อืม
ครับผม
EM หนึ่งกำมือหักวะขี้งัวขี้ควายแม่นบ่
นี่ แมนเป็น ครับ
ขี้ควาย
เออเขาเอิ้น EM
บัว EM อีกต่างหาก
บ่
EM
EM เป็นน้ำ
อ๋อ
นี่เฮ็ดประมาณนี้
โจร
นี่ครับ
นี่คือเฮ็ดเอง
วิธีอัดก้อนครับนี่เฮ็ดเองครับนี่
ผลิตเอง แต่ว่าเชื้อก็คือต้องซื้อ
นี่
มาผสมโอ้นี่
เอาเฮ็ด ประมาณนี้
อันนี้เป็นเฮ็ดเองเด้อพี่น้องบ่ได้ซื้อเชื้อ เฮ็ดกับเฮ็ดของเจ้าของนี่แหละครับเป็นเชื้อ
เห็ดสด เห็ดดอกสด เอายางหัดอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็จุกใส่ได้จ้ะ
นี่ครับพอถ้าเฮา เอาเฟืองที่คลุกล่ำอัดเป็นก้อนถุงแล้วมานี่ก็คือเฮาต้องเอาไปนึ่งแม่นบ่
แม่นครับ
จ้า
นึ่งจักชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมงครับผม
นึ่งซึ่งเฮาธรรมดานี่แม่นบ่
นี่ครับนี่หนึ่งถึงชาวบ้านเฮานี่เลยครับนี่
นี่ภูม นี่ภูมิชั้นชาวบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง
คือตัวนี้ตัวอย่างที่ผมหนึ่งแล้วนี่ครับมาเช้านี่
หนึ่งต้องปิดฝาบ่
ปิด
ปิดแล้วเนาะ
ปิดนี่แนวแบบนี้เลยครับ
อุณหภูมิไฟเด้
หนึ่งเขาเอิ้นหนึ่งขาเชื้อ
60 องศาขึ้นครับ
อ๋ออุณหภูมิ
กันหนึ่ง 2 ชั่วโมงนี่ตายเบิดอะ
ขาเสือหนึ่งขาเสือ
การหนึ่งนี่ มันสิมีหนึ่งหนึ่งเพื่อฆ่าเชื้อ สองหนึ่งไล่ความชื้นในก้อนเฟี้ยงนี่เฮาออก
นี่ โอเคครับนี่เอาตามขั้นตอนเลยเด้นี่พี่น้อง
พอเฮาหนึ่งปึ๊บ แล้วนี่เฮาสิมาใส่ผ้าเสื้อใส่แล้วบ่ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ
ต้องปล่อยให้เย็น
ให้มันเย็น
ครับเฮาเอาพักไว้ให้มันเย็นซะก่อน
อืม
พอมันเย็นแล้วเฮาค่อยมาผ้าเสื้อใส่ครับผม
นี่วิธีทาเสือใส่
นี่ นี่ครับเชื้อเห็ดเฮาครับเห็ดจากแปลงเฮาเองนี่แหละครับ เอา วิธีการเลือกดอกเห็ดที่เอามาเห็ดเชื้อนี่แบบใดตายุ่น
เฮาเลือกเอาดอกที่มันสมบูรณ์ ดอกที่มันตุ่มๆบ่ทันปีบานแบบนี้ครับผม
ดอกอวบดอกใหญ่เอาง่ายๆดอกงามนั่นละ
ดอกอวบๆใหญ่ๆแม่น
นี่เพื่อที่จะมาเป็นแม่พันธุ์
โอเคครับ แมนเพื่อจะมาเป็นเชื้อ
อันนี้เฮาเก็บมาสาธิตก่อนค่ะ
อันนี้เฮาเก็บมาสาธิตซื่อ
ครับอันนี้ก็ได้คือกัน
แม่น
ก็ได้อยู่แต่ว่ามันมีผลกับเชื้อเฮาที่เฮาสิไปลงแปลง
แมน
มันสิบ่
คันเฮาเก็บมาแบบบานแบบนี้
มันก็สิบานตะน้อย
มันสิบานแต่น้อยคือกัน
น่ะ
ครับ
น้อยขิงหูจักคำว่าน้อยขิงบ่
น่ะ
นั่นแหละ
เก็บมาแล้วเฮ็ดแบบใด
การเฮาเอาดอกใหญ่อวบๆมามันก็สิใหญ่สิอวบคือกันกับแม่พันธุ์มัน
อืมโอ
เขาเรีย้กว่า
ตามพันธุกรรมนั่นนะครับพี่น้อง
อันนี้เขาเอิ้นว่า หัวเชื้อนี่มันสิมีคุณสมบัติเป็นหัวเชื้อ
อืม
นี่ตามพันธุกรรมของแม่พันธุ์นี่แหละเอาบอกง่ายๆ
หลังจากเฮาเก็บมาแล้วเฮามา ปาดตีนปาดหนังออกนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยบัดนี้ เฮา
ทำความ
โอเค
มาถึง
สะอาดน่ะคือบ่ต้องล้างน้ำเด้อค่ะเด้อ
โอ้จะไปล้างน้ำนะครับ
บ่ครับห้ามล้างน้ำเด็ดขาด
อย่า
แม่น
ครับพี่มาครับมานี่
ล้างน้ำ ทำความสะอาดครับผม
ทำความสะอาดครับแอลกอฮอล์
ทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ 60% ครับผม
อืม
อย่าเอาร้อยนะครับเชื้อตาย
ตายเชื้อตายครับ
เสียครับผมเน่าค่าถุงนี่เลยครับ
อืม
แอลกอฮอล์ 60%
60% ครับผมทำความสะอาดครับทำความมีดที่เขาสิเฉือน
เฮ็ด
ครับผมทำความสะอาดมีดมือครับผม
อืม อืมโอ
นี่
บ่ให้มัน้มีเชื้อโรคตินี่
บ่
แม่น
ฆ่าเชื้อครับผม
อืม
อ๋อ
อืม
ท่านใดฟังบ่ทันย้อนฟังได้อีกเด้อพี่น้อง
รีเพย์กด
ดอกเห็ดเฮาก็เช็ดครับผมเช็ด
อืมดอก
นานมึงเอาครับ
เช็ด เช็ดครับผมฆ่าเชื้อโรคออกให้เบิด เช็ดเช็ดให้ทั่วๆได้อพี่น้องเด้อเช็ด
เป็นความรู้เลยเด้อนี่พี่น้องเป็นความรู้สร้างรายได้เป็นอาชีพหลักได้เด้อพี่น้องนี่
เช็ดครับ เช็ด
แม่น
เฮ็ดขายได้ครับผม
แม่นครับ
เฮ็ดเชื้อเฮ็ดขายได้เลยล่ะ
แบบบ้านๆเฮาเลยล่ะครับนี่
แม่นคันผู้ใดมี
แม่นโดยที่บ่ต้องไปซื้อก้อนเชื้อเขาครับ
ต้นทุนซื้อฟางซื้อหยังมาจั่งซี้นะ
ดีถือว่าคลิปนี้นี่เป็นคลิปที่มีความรู้มากๆเลยแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้แฟนคลับทุกๆท่านได้ครับที่สนใจที่จะเฮ็ดครับ
แม่น
โดยที่บ่ต้องไปซื้อก้อนเชื้อเขาให้มันเปลืองเงินเฮา
ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจากเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับเราสิผ่านะครับเนาะ
โอเค
ดอกเห็ดอวบๆใหญ่ผ่าซีนะครับเด้อหนาเขาได้แห่งดีเพราะว่าสปอร์เขานี่ มันสิหลายมันสิเดินไว
อืม
คันเขาผ่าบางแล้วมันก็เดินซ่านั่นเต็มก้อนน้ำเต็มถุงนะครับ
อืม
เขาสิผ่าซี ครับผมเฉือนลงไปเลยปึ๊บแปลงเครื่องแล้วเรามาผ่าเครื่องอีก
เออ
ผ่าเครื่อง
อืม
นี่แบบนี้ครับ
แบบนี้เด้อพี่น้องแบบนี้ครับ
บัดนี้ เขาก็เอาถุงมาครับผม
เอา
อันนี้นึ่งเย็นแล้ว
อันนี้
อันนี้เขานึ่งเย็นเรียบร้อยแล้วนะครับเด้อ
แม่น เอาตามขั้นตอนเลยครับพี่น้องนี่ตามขั้นตอนเลยนี่
ออกนะครับ
เอาออก
นี่นะครับเด้อเขาก็จะเอาไอ้หัวเชื้ออันนี้เป็นหัวเชื้อแล้วเด้อครับ เขาสิบ่ได้เป็นเห็ดแล้วเขาเป็นหัวเชื้อแล้วทีนี้
อืม
วางไว้ข้างบนจังสี่เลยครับแม่น
วางไว้ข้างบน เราจะใส่มือกดลงไปนะครับเพราะว่า <coughs> เห็ดน้องสิแตก ใส่ถุงแล้วก็ค่อยกดลงไป
อืม อืม
สำลีปิด
เราเคยเฮ็ด
กระดาษนะครับกระดาษอย่าลืมกระดาษขั้นตอนนี้ปิดทับด้วยกระดาษนะครับกันแมงไม่แมงไรเข้าไป วางไข่เพราะว่าแรงมันสิเป็นติดเชื้อครับผม
อืม
กระดาษหนังก็ได้ครับหนังสือของซื้อพิมพ์เอียงก็ได้ ครับกระดาษปิดเลย ปั๊บ
อืม
อย่างฮัดครับ โอ้ย
นะบ่ต้องตื่นเต้น
นี่
อืม
ครับ
นี่
นี่ ได้แล้วหนึ่งถุง
ได้แล้วหนึ่งถุงครับพี่น้อง นี่
เปิดแกะหนังยางออก
จะเว้า
ดึงสำลีออก
อืม อืม
พอตาเฮาเอาเห็ดเข้าก้อนแล้วนี่
พี่น้อง
เอาเชื้อเห็ดเฮาเข้าก้อนแล้วนี่ วิธีเก็บเฮาเก็บแบบใดมานี่ตายุ่น
เก็บไว้ในที่ร่ม อุณหภูมิอยู่ระหว่าง33องศาถึง37องศา บ่จำเป็นต้องระบุปานนั้นว่าแต่เฮาเก็บไว้ในที่ร่มเพราะว่าตอนนี้มันเป็นหน้าร้อนอยู่แล้วอุณหภูมิมันพอดีอยู่แล้ว เอาไว้ในที่ร่มแล้วก็ สองสังเกต ประมาณจัก3 ถึง 4 มื้อ ดอกที่เฮาพาใส่ในนี่ สปอร์เขาจะสร้างเป็นขาวๆเต็มดอกอ้อมดอกซะก่อน
เป็นคล้ายๆปุยฝ้าย
แมนเป็นไฟ
แม่น เพิ่นสิออกเป็นปุยฝ้ายก้อนข้างๆ
ย่องไฟ ข้างๆมันจะออกอ้อมไปเต็มน้ำตื้นเลย แล้ว ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งเขาสิเริ่มเดินลงมา เดินน้ำสะดวกพอลงมาเดินใหญ่ลงมาเดินใหญ่ลงมาเขาจะเดินเป็นเส้นตรงเดินลงมาพร้อมๆกันเลยล่ะ
เป็นใย
แล้วก็ เขาสิฮู้ได้จังไดว่า ใยมันเดินเต็ม แล้วก็พร้อมที่ใช้งานพร้อมที่เอาลงแปลงได้ก็คือ เฮาเบิ่งยกขึ้นมามันเดินมา มันเดินเต็มก้นถุงนี่เดินลงมาประจบกันเต็มก้นถุงนี่นั่นแสดงว่าเสื้อเขาแก่พอดีใส่แล้ว
เชื้อแก่ครับภาษาเห็ดเฟืองเขาเอิ้นเชื้อแก่
เสื้อแก่เสื้อพอดีใส่พอดีใส่ครับผม
พอดีแม่น
นี่
อันนี้เป็นก้อนเชื้อที่เชื้อเดินแล้วพี่น้อง ที่เชื้อเดินแล้วนี่
เพิ่นเฮ็ดไว้แล้ว
แม่นครับอันนี้เฮ็ดไว้แล้ว
พร้อมใช้งาน
เดี๋ยวสิจับขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งครับ
พร้อมใช้งานได้เต็มก้อนแล้ว
ปึ๊บ แสง
ผักตบ
เดี๋ยวได้แสงนี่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 
นี่บ่
พี่น้องเห็นใยบ่ นี่ครับใยเขาจะเริ่มเดินจากปากก้อน นี่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับนี่นี่นี่เป็นใยอยู่นี่นี่นี่คือเชื้อเห็ดฟางนะครับนี่ นี่ครับปึ๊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 บก้นถุงนั่นเห็นบ่พี่น้องเห็นชัดบ่มันอาจสิเห็นบ่ชัดปานใดครับ
แม่นมันย้อนแสงมันนั่น
แม่นแม่นอยู่ในกล้องอาจสิเห็นบ่ชัด
กะสิเห็นอยู่ดอกคันแม่น
มองด้วยตาเปล่าเห็นเลยครับมองด้วยตาเปล่าหูเลยล่ะ
แนมโดยตาเปล่าแม่น เป็นใยขาวๆ
แม่นครับเป็นใยขาวๆนี่ อันนี้ถือว่าพร้อมใส่แล้วนี่พี่น้อง
นี่เห็นบ่นี่
โรยเชื้อได้เลย นี่อันนี้แก่เลยนี่
นี่นี่เก
นี่เชื้อแก่เลยนี่
นี่เป็นใยนี่
แม่นครับนี่เชื้อแก่เลย
นี่ นี่
นี่
เสือมาหอดข้างใต้เลย
แม่นครับ
นี่นี่ดอกเห็ดที่เพิ่นเอามาเฮ็ดหัวเชื้อแล้ว
แม่น นี่นี่นี่
ก็สิ นี่เป็นสปอร์เป็นอันนี้ลงมาขาวๆอ่ะแหละ
นี่ครับนี่ นี่ ก็เอาง่ายๆก็คือเลือกดอกเห็ดที่เฮาสิเอามาเฮ็ดเป็นเชื้อเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์นี่เอาดอกใหญ่ดอกงามนั่นล่ะพี่น้องดอกใหญ่ดอกงามไข่งามไข่ห่านนั่นแหม ดอกใหญ่ๆไข่ห่านนั่นล่ะครับ
บ่เป็นเฟืองก็ได้พวกผักตบผักตบชวาแห้ง
นี่ ผักตบก็ได้ครับ อันนี้ก้อน
ต้นผักตบ
อืม
เชื้อผักตบครับ
อืม
นี่ก้อนเชื้อผักตบชวา
ตบซะว่า
อืม
เปลือกถั่วเขียวเปลือกถั่วเหลืองได้ปะ
ก็เฮ็ดแบบเดียวกันล่ะครับเพียงแค่ว่าเอาผักตบมาเฮ็ดแท
ใส่สูตรเดียวกัน
นเฟือง
อืม
อัตราผสมเดียวกัน
กากถั่วเขียว
เอา
ณตอนนี้
แจ้งก้อนครับแจ้งก้อน
แจ้งก่อนค่ะ
<laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าปล่อยคลิปนี้ไปนี่
FC ทักแชททักไลน์สาวเจยมาว่า
สนใจ
สนใจสิซื้อก้อนเชื้อเห็ดณตอนนี้ยังบ่ทันได้ขายค่ะ
ตอนนี้คือยายบวยกับตายุ่นนี่
ยังบ่ทัน
ผลิตก้อนเชื้อเพื่อที่จะปลูกเองขายเองเท่านั้นครับ
อืม
ยังบ่ทันได้ขายออนไลน์ครับผม คือบ่ทันได้พร้อมเอาง่ายๆตอนนี้ยังเฮ็ดขายเองกินเองซื่อๆนั่นน่ะภูมิปัญญาชาวบ้านไปก่อนครับ ใจเย็นๆครับอนาคตบ่แน่ครับพี่น้อง
บ่แน่
ถ้าขายนี่ขายบ่แพงแน่นอนครับเพราะว่าแบ่งปันกัน
แม่น
นี่
เดี๋ยวจะทะรอติดตามตอน ต่อไปด้วยค่ะเด้อเพราะว่าวิธี
วิธีมา นี่วิธีปลูกมานี่
เวท วิธีปลูกวิธีโห้ยเชื้อ
วิธีเพาะ
ครับ
เห็ดได้
คลิปนี้เป็นคลิป
บ่แม่นว่า
วิธีการเฮ็ดก้อนเชื้อ
บางคนเข้าใจผิดว่าซื้อเชื้อเห็ดมาแล้วเอาไปโห้ยใส่กองเห็ดเลยบ่ใส่เด้อค่ะเด้อเดี๋ยว
เฮ็ดเองครับอันนี้เฮ็ดเอง ทำเองทุกขั้นตอน
มีวิธีอีก บ่แม่นว่าอันก้อนเห็ดนั่นไอ้ก้อนเฟืองที่เขาอัดมาน่ะนะผู้แน่เพิ่นเข้าใจจังซั่นนะแล้วก็ซื้อเสื้อเห็ดมาแล้วก็มาโห้ยมาหว่านเอาผ้ามาคลุมจัง่ซี่เออคิดว่าแต่มันง่ายจังซั่น
บ เชื่อเฮ็ดเพิ่นบ่ซื้อกันเชื่อถ้าซื้อเชื้อเฮ็ดน่ะเขาบ่ขายแล้วเขาก็บ่ซื้อ
บ่ ก้อนจังซี่นะ
เขาเอิ้นก้อนเชื้อ
เออก้อนเสื้อเห็ด
ก้อนเชื้อ
เออ
เออบางคนคิดว่าซื้อก้อนเสื้อเห็ดมาแล้วเอาไปหว่านใส่เฟืองที่เขาอัดแล้วเรียบร้อยนะแล้วก็ผ้าคลุมจังซั่นแล้วมันสิเกิดได้กินแม่นบ่ใช่คนแน่เพิ่นคิดจังซั่นขนาดคนในบ้านหัวหน้าเพิ่นยังว่าเฮ็ดง่ายนึกว่าแต่เอาไปห้อยเอาสั่งก้อนเชื้อเห็ดแล้วเอาไปห้อยใส่เห็ดไอ้ใส่ฟางเลยนี่สิได้กินบ่แม่นเพิ่นต้องมีวิธีอีกต้องรอติดตามอีกเด้อค่ะ
เฟื่องก้อนแบบไหน นี่บอกเฟื่องก้อนไหน เลี้ยวรวด เลี้ยวรวด
ผมสิบอกเลยไว้เลยครับว่าการทำเห็ดฟางแบบแปลงผักแบบแปลงดินนี่คือทำง่ายแต่ทำยาก
ต้องมีขั้นตอน ต้องมัน
เฮ็ดง่ายครับ แต่เฮ็ดยาก
ต้องคนมันต้อง
แม่นครับ
เพาะง่าย
มันดูต้องดู
ยากวิธีรักษาผม
แม่นเฮ็ดง่ายแต่เฮ็ดยาก
ยาก
ครับ
ง่ายถึงยาก
แต่ว่าถ้าได้เฮ็ดเทื่อเดียวแล้วนี่ คือเฮ็ดเป็นเลย ประมาณนั้นครับ
นี่แหละค่ะพี่น้องจัดให้ตามคำขอเด้อค่ะเด้อวิธีตำก้อนเชื้อเห็ดฟางเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดที่สนใจ
แม่นครับ
อยากเฮ็ดอยากผลิตเองนะ พอดีว่าตู่ยุ่นเพิ่นก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วมื้อนี้สาวเจอก็ติดภารกิจก็เลยช่วงบ่ายก็ได้ออกมาเบิ่ง ก็ ขั้นตอนการนึ่งเพิ่นก็นึ่งใส่จังซี่แหละค่ะพี่น้องแต่บ่ได้อันนี้แต่อันนี้เพิ่นนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วเฮาบ่ได้มานั่งเฝ้าเพราะว่า1-2 ชั่วโมงก็คือบ่ได้มานั่งเฝ้าตอนที่นึ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพอข่าวๆสังเกต เพิ่นปล่อยเบิดเลยค่ะปล่อยบอกสูตรเบิดเลยจังซี่นะเดี๋ยวถ้ารอคลิปเพิ่นมาหว่านเชื้อเด้อค่ะหว่านเชื้อเห็ดลงแป้งรอคลิปต่อไปรออีก2 วันค่ะถ้ารอติดตามสำนี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะไปละครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านใดฟังบ่ท่านก็ย้อนได้พี่น้องย้อนได้แล้วลูดครับ
ย้อนได้
ฟังได้ครับรับชมแล้วก็ไปเฮ็ดตามเฮ็ดลองมึงครับ
แม่นผู้ใดอยากทดลองเฮ็ด
แม่นผู้ใดอยากทดลองเฮ็ดได้ครับไปแล้วครับพี่น้อง
บ่เสียหาย
สวัสดีครับ